กลับเข้าสู่รายการนะครับ Proud to go กินบินหมู่นะฮะก็คือจะมีเรื่องราวทั้งสามเรื่องนะครับรวมอยู่ใน
ครับ
อี พี เดียวกัน
อืมครับผม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเกร็ดความรู้ทางประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องของการมูการไหว้ยังไงให้ถูกพิธีแล้วก็ในเรื่องของการกินรวมอยู่ใน อี พี เดียวกัน อี พี ที่แล้วเราอยู่กันที่เวียงจันทน์นะครับเวียงจันทน์เนี่ยยังไม่หมดมีวัดอะไรบ้างพี่ตุ๋ยไปเวียงจันทน์แล้วเราควรจะไปไหว้ไปสักการะ
ครับ
นะวัดในเวียงจันทน์เนี่ยจริงๆนะครับมีวัดสำคัญหลายวัดนะฮะแต่ถ้าเราถามว่าถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้านับอายุวัดกันแล้วเนี่ยวัดไหนเก่าแก่ที่สุด
อืม อืมอืม
นะฮะ เราต้องบอกว่าวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
อืม
เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดแก่กว่ารัตนโกสินทร์ไม่กี่ปีครับนะครับวัดศรีสะเกษนี่น่าจะอายุประมาณสักสองร้อยเจ็ดสิบกว่าปีอ้าวแล้วมันจะเก่าที่สุดใน
อืม
กรุงศรีสัตนคบุตรเวียงจันทน์ได้ไงครับ
อืม
ก็เพราะว่าวัดก่อนหน้านั้นน่ะ อันนี้มันเป็น sad movie นะครับแต่มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วอันนี้ที่พูดถึงวัดศรีสะเกษก็จะเล่าให้ฟังก็คือวัดก่อนหน้านั้นเนี่ย
อ่าต้องเล่า
มันถูกเผาทำลายไปหมดสิ้นเลย
อ
นะครับเหลือวัดนี้ไว้วัดเดียว
ืม ฮะ
นะครับในสมัยตรงกับรัชกาลที่สาม
คือพี่ตุ๋ยกำลังจะบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยในเวียงจันทน์ก็จะมีวัดอยู่เยอะ
วัดเก่าแก่มีอยู่เยอะครับครับผม
เยอะมากแต่ที่เหลือให้เห็นเนี่ยจะเหลือแค่วัดศรีสะเกษ
จนกระทั่งทุกวันนี้ เป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุด
ที่สุดอืม
สาเหตุที่เก่าแก่ที่สุดเพราะว่าผมเท้าความย้อนหลังกลับไปนิดนึง
อ่า
เอ่อสมัยก่อนเนี่ยอาณาจักรล้านช้างก็คืออาณาจักรล้านช้าง
อืม
พวกล้านนาเชียงใหม่
ฮะ
ลพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ก็ล้านนาไป
ล้านนาอยู่ทางอยู่ทางเหนือ
นะฮะเอ่อ ครับ
นะฮะ
อโยธยาศรีรามเทพหรืออยุธยาก็อีกเมืองหนึ่ง
ก็อยู่ทางภาคกลางของเรา
อ่าและตัวแทนของอยุธยามาเป็นสยามก็คือที่ธนบุรีและจนกระทั่งมากรุงเทพ
อ่า
สมัยก่อนมันยังไม่เป็นประเทศมันยังเป็นอาณาจักรของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม
ฮะ ฮะ
ทีนี้แน่นอนฮะเวลาอาณาจักรกลุ่มไหนนี่เข้มแข็งด้านการทหารการเมืองแน่นอนก็อยากจะขยายอิทธิพลไป ครอบงำอยู่เหนืออาณาจักรอื่นนะฮะเพื่อจะให้เป็นเอกราชาหรือราชาผู้เป็นหนึ่ง
ฮะ อ่า ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปยึดเอกราชาอื่นเพื่อให้สิ้นเอกราช
อืม
มาอยู่ภายใต้ของตรงนั้นแต่เผอิญว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดเนี่ยในเวียงจันทน์เนี่ยผมเท้าความนิดนึงว่าศรีสะเกษเนี่ยที่บอกว่าถูกสร้างในสมัยเอ่อกรุงธนบุรีเนี่ยเพราะว่า
มาอยู่ ฮะ อืม
สมัยเนี้ย ล้านช้างเวียงจันทน์ก็ยังเป็นอาณาจักรล้านช้าง
อืม
ใช่ไหมฮะธนบุรีก็เป็นตัวแทนของอยุธยาอยู่แต่เผอิญเนี่ยมันเกิดมีเมืองหนึ่งจนปัจจุบันนี้เป็นจังหวัดหนองบัวลำพู
ฮะ ครับ
สมัยก่อนเขาเรียกว่าเมืองหนองบัวลำพู
อืม
เมืองหนองบัวลำพูเนี่ยมันเกิดปัญหาก็คือว่าเออผมไม่เล่าให้ยืดยาวนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ค่อยถูกกับเวียงจันทน์แต่พวกนี้อพยพหนีจีนลงมาจากแถว เอ่อสิบสองปันนาเป็นพวกลื้อ
ฮะ
แล้วเรามาสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงกับ ศรีสัตนาคนหุตเวียงจันทน์ก็คือมาสร้างอยู่ที่หนองบัวลำพูปัจจุบันเนี่ยฮะ
ฮะ
แต่ผลปรากฏว่าความที่ไม่ค่อยถูกกับทางเวียงจันทน์นะครับสุดท้ายเวียงจันทน์แต่ตอนตอนอพยพมาอยู่ที่หนองบัวลำพูเนี่ยครับก็ได้
อืม
ส่งหนังสือใบบอกมาธนบุรีขออยู่ภายใต้ขอบขันธเสมาของธนบุรี
อ่า
แต่เผอิญไม่ถูกกับเวียงจันทน์ไงฮะก็เลยมาขอขึ้นกับธนบุรีไว้
อ่า อ่า
สุดท้าย เวียงจันทน์ก็ทนไม่ไหวยกทัพมาลบ
อืม
นะฮะยึด
อ่า
หนองบัวลำพู
อ่า
นะฮะสุดท้ายทางธนบุรีได้ข่าวใช่ไหมฮะพระเจ้ากรุงธนตอนนั้นกำลังเริ่มขยายชนะพม่าไม่รู้กี่รอบแล้วนะฮะแล้วมันเหมือนกับล้านช้าง
เอาละสิครับสนุกละอ่า กระด้างกระเดืองอ่ากระด้างกระเดือง
หยามพระเกียรติ อ่าหยามไม่ใช่ล้านช้างยังไม่เรายังไม่ได้เป็นของเรา
อ่า
แต่หนองบัวลำพูเนี่ยเขาถวายดอกไม้เงินดอกไม้ทองกับธนบุรีเพราะฉะนั้นคุณข้ามมาแล้วเห็นไหม
อ่า อ่า
เวียงจันทน์คุณมาตีเมืองในขอบขันธสีมาของเรา
อ่าไม่ได้
ไม่ได้ก็เลยส่งเจ้าพญาพี่น้องไปที่เรารู้จักกันของในนามของพญาจักรีกับพระเจ้าพญาสุรสิงหนาถ
มันหยามกัน อ่า
สองคน
ครับ
นะครับก็คือรัชกาลที่หนึ่งกับวังหน้านะฮะไป
ฮะ
ยึดได้เวียงจันทน์
อืม
ยึดได้เวียงจันทน์ก็ กวาดต้อนครัวเรือนเพราะสมัยก่อนเนี่ยสิ่งของมีค่าก็คือประชากรครัวเรือน
ใช่ใช่
ประชากร
นะฮะอพยพชาวเวียงจันทน์เนี่ยนะครับให้กษัตริย์เวียงจันทน์พร้อมกับราชบุตรราชธิดาครอบครัว
อ่า
ผู้ติดตามข้าราชบริพารมาอยู่ที่เวียงจันทน์มาอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยหมดเลยนะครับแล้วก็จนกระทั่งผ่านไปนะฮะก็มีเอ่อเจ้าชายองค์หนึ่ง
ครับ อืม
เรารู้จักกันนามปัจจุบันตอนหลังเป็นกษัตริย์ลาวเราเรียกว่าเจ้าอนุวงศ์
เจ้าอนุวงศ์
อ่า
ทรงเป็นเพื่อนกับรัชกาลที่สองสนิทกันมากบ้านเจ้าอนุวงศ์นะฮะเอ่อวังท่านเนี่ยอยู่เชิงสะพานพระรามแปดทุกวันเนี่ยยังเห็นกำแพงอยู่
ฮะ ยังยังอืม
ครับ
ยังเห็นกำแพงอยู่เป็นหลักฐานนะครับเจ้าอนุวงศ์เนี่ยทำให้เกิดแซดมูวี่ขึ้นในสมัยรัชกาลที่สาม
อืม
นะฮะเพราะเกิดความไม่เข้าใจกันแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนที่เจ้าอนุวงศ์ตอนหลังกลับไปเป็นกษัตริย์เวียงจันทน์นะฮะ
อ่า
แล้วก็พอรัชกาลที่สอง สวรรคต
สวรรคต
เจ้าอนุวงศ์ท่านก็ลงมาเอาแบบย่อนะฮะลงมาเพื่อร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพ
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็เผอิญท่านก็มาตัดกับ บขรัชกาลที่สามสมเด็จพระนั่งเกล้าว่าเออหลานเอ้ยสมเด็จลุงขอครัวลาวกลับได้ไหม
อื
นะฮะเพราะว่าอยาก
ม
ขอยกขอยกครัวกลับ
จะ ขอยกครัวกลับ
ครับ
อืมอืม
สุดท้ายเนี่ย เออรัชกาลที่สามไม่เห็นด้วย
อ่า
นะเจ้าอนุวงศ์ก็กลับไปด้วยความ
ขับแค้นใจ
ขับแค้นใจนะครับและจนกระทั่งตอนหลังผมจะไม่เล่ายาวนะฮะว่าตอนหลังก็คือเสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อฝั่งเนี้ยทางนู้นก็เกิดนะฮะเขาฝั่งเราเรียกกบฏเจ้าอนุวงศ์จริงๆแล้วเราก็มีสิทธิ์เรียกแต่อันนั้นคือประวัติศาสตร์ด้านบ้านเราแต่ด้านบ้านเขาเนี่ยเขาเรียกว่าสงครามกอบกู้เอกราช
อืม
นะฮะเจ้าอนุวงศ์เป็นมหาราชองค์ที่สาม
ฮะ
ต่อจากพระเจ้าชัยเชษฐาองค์แรกคือเจ้าฟ้างุ้มเห็นไหมฮะเจ้าอนุวงศ์ถึงจะแพ้ก็เป็นมหาราชเพราะคนลาวก็ถือว่าเป็นสงครามเพื่อกอบกู้เอกราชเพียงแต่สมัยพระนเรศวรของเราก็กอบกู้เอกราชใช่ไหม
ฮะ ใช่
อย่างนี้ไม่รู้สิหงสาวดีมันก็เรียกเรากบฏใช่ไหม
เขาเขาก็เรียกเรากบฏแหละครับ
ใช่ ใช่เขาก็เรียกเรากบฏ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาประวัติศาสตร์ไทยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยมีเหตุและผลนั่นเองเพราะฉะนั้นเราเราเรามองประวัติศาสตร์ในหน้าของประวัติศาสตร์แบบเป็นกลางนะฮะสุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้นะฮะมันมีเรื่องผูกกับยวนกับเวียดนามกับอะไรอีกนะ
อ่ะ โอ้อันนี้อีกยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้เล่านะฮะ
อีกยาวเพราะฉะนั้นจะเล่าไม่ได้สรุปว่าเป็นอันสุดท้ายว่าแต่คราวนี้เนี่ยเมืองไทยเนี่ยสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย
อ่า
มีขุนศึกมือดี
อ่า
เราไม่ค่อยกล่าวถึง
อืม
รู้จักแต่โรงเรียนของท่าน
ฮะ
เจ้าพระยาบดินทร์
อ่าเรารู้จักแต่โรงเรียนบดินทร์เดชาแต่ทุกคนลืมเจ้าพระยาบดินทร์เดชา
อ่า อ่า
ท่านเป็นนักรบที่เอ่อใครเคยติดตามศึกในสมัยรัชกาลที่สามก่อนศึกเจ้าอนุวงศ์เนี่ยจะมีศึกชิงเขมรกันเราเรียกว่าศึกอันนานพยามยุทธ
อืม
ศึกอันนานสยามยุทธเนี่ยสิบกว่าปีไม่มีใครแพ้ไม่มีใครนะสุดท้ายต้อง โอเคเขมรคนละครึ่ง
แบ่งครึ่ง
แล้วเจ้าพระยาบดินทร์เดชากลับมานี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าอนุวงศ์ไม่ทันคิดนะว่าศึกนี้ยังไงก็ชนะ
อืม
แต่พอเจ้าอนุวงศ์กลับมาแล้วก็เกิดวีรกรรมคุณหญิงโมขึ้นนะฮะทำให้เจ้าอนุวงศ์ต้องถอยกลับไปเวียงจันทร์ทีนี้กฎของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเนี่ยพอกลับมาแล้วยกไปยึดเวียงจันทร์คืนเนี่ย
อืม
นะฮะให้กลับมาอยู่เป็น ภายใต้ กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย นะครับกฎของพระยาบดินทร์เดชาเจ้าพระยาบดินทร์เดชามีข้อเดียวก็คือว่าส่งสารเข้าไป ให้ยอมกลับมาถ
ยอม
อืม
้ายอมกลับมาทุกอย่างจบ
อ่า
นะฮะมาเป็นเมืองขึ้นของเราเหมือนเดิมแต่ถ้าเมื่อไหร่รบ
ครับ อืม
เมื่อนั้น เมืองร้างทันที
อืม
เพราะฉะนั้นมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ sad movie มันเป็นอันนี้คือท่านทุกเมืองฮะ
ท่านท่านก็โหดโหดใช้ได้นะ ก็ อ่าอ่า
นะครับอุบลนะฮะก่อนที่ท่านทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วก่อนที่ท่านจะยกไปเอ่อถึงเวียงจันทร์เนี่ยท่านไปปราบเมืองจำปาสักก่อนซึ่งเป็นราชบุตรของเอ่อเจ้าอนุวงศ์
อืม
นะครองเมืองลาวใต้อยู่ก็คือจำปาสัก
อืม
ท่านใช้กฎเดียวกันจำปาสักไม่ยอมสุดท้าย จำปาสักหายไปจากแผนที่
อืม
กลายเป็นเมืองใหม่ขึ้นมาทุกวันนี้เราไปลาวใต้เรารู้จักปักเซ
อืม
เห็นไหมฮะจำปาสักหายไปเลย
อ่าใช่ใช่
ถูกเกือบถูกลบจากแผนที่ไป
อ่า
โดยเจ้าพระยาบดินทร์เดชาเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นพอไปถึงเวียงจันทร์ก็เช่นเดียวกันผมไม่เล่าถึงศึกนะสุดท้าย
อ่าอ่า
ไม่ยอม
อ่า
ไม่ยอมก็ลบเจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
อ่า
แล้วก็ต้องพักรักษาตัวแต่พอบุกเข้าไปปุ๊บเนี่ย ทั้งเมือง ราบเป็นหน้ากอง
ก็แสดงว่าท่านยึดได้
กลายเป็นขี้เถ้า
อ่าแล้วก็
วัดวาอารามไม่เว้น
เผาหมด
ก็เกิดอะไรขึ้นบ้างผมไม่ไม่เรียกว่าเผาหมดแล้วกันนะฮะแต่เหลือ วัดอยู่วัดเดียวคือวัดศรีสะเกษ
อืม
เพราะวัดศรีสะเกษถูกสร้างโดย
อืม
นะฮะเจ้าพระยาสองพี่น้องซึ่งตอนหลังรัชกาลที่หนึ่งกับเอ่อวังหน้า
อ่า อืม
นะครับ
สร้างในตอนที่ยังเป็นวังหน้า
อ่าสร้างอย่างเป็นตอนเป็นที่ยังเป็นเจ้าพระยาทั้งคู่พี่น้อง
ก่อนก่อนที่จะเป็นรัชกาลที่สองใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้าพระยาบดินทร์เดชาก็เลยเว้นไว้
แสดงว่าพี่ตุ๋ยกำลังจะบอกว่าที่ท่านไม่เผาเลยก็เพราะว่าเป็นวัดไทย ที่อยู่ใน
เป็นวัดที่สร้างโดย
คนไทย
สองเจ้าพระยาต้นราชวงศ์จักรีเพราะฉะนั้นท่านเป็นข้าของ
อืม ฮะ อ๋อข้าพระบาท
ราชวงศ์เพราะฉะนั้นต้องเว้นนะเว้นวัดนี้ไว้นะก็เลยทำให้วัดนี้
ต้องเว้น
เป็นวัดเก่าอันนั้นอันนั้นคือเรื่องของแง่ๆประวัติศาสตร์นะที่ก็พูดกันนะครับวัดศรีสะเกษเนี่ยนะฮะผมเข้าไปทีไรก็
ฮะ
ไม่ใช่เพราะเป็นวัดไทยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เป็นวัดที่เก่าที่สุดแต่สำหรับผมมันมองรู้สึกว่ามันมีมนต์ขลัง
อืม
ผมเลยอยากจะบอกอาจารย์ อยากไปวัดเนี้ย
อืม
แล้วอาจารย์ช่วยพาผมไปแล้วก็เรายังไม่เคยไปกันเลยไปทำพิธีเลยอาจารย์ผมอยากจะให้ทำพิธีเพราะผมรู้ว่าที่วัดเนี้ยผมไปยืนนะนะคือคือผมไม่ใช่พวกมีเซนส์หรืออะไรนะครับเพราะว่าแต่ผมรู้สึกความรู้สึกเราสัมผัสได้ว่าเรารู้สึกสงบแล้วก็ร่มเย็น
อืม ใช่
อ่า
แล้วเป็นวัดที่มีมนต์
อืม
อยากจะรบกวนอาจารย์จมื่นช่วยเล่าให้ฟังนิด
ครับ ก็
อ่ะวัดวัดวัดนี้เป็นยังไงอาจารย์
ต้อง ต้องเอาความเป็นมาลึกๆอีกนิดนึงนะครับอย่างอย่างที่บอกถ้าถ้าไปย้อนกลับไปฟัง
อืม
อี พี แรกๆเนี่ย แล้วไปย้อนไปฟังที่ผมเล่าเรื่องพระธาตุดำที่นี่ก็คล้ายกัน
อืม อืม
ต้องเข้าใจก่อนว่าอย่างที่พี่ตุ๋ยบอกอะจริงๆวัดนี้เก่าแก่มากหลากหลายร้อยปีแต่พอมานับอายุวัดที่วัดศรีสะเกษมันก็เลยเหลือแค่ประมาณ
อืม
สองถึงสามร้อย ปีถูกไหมฮะ
อืม
จริงๆแล้วมันวัดศรีสะเกษเนี่ยสร้างครอบวัดเดิมอีกทีหนึ่งถูกไหมฮะอ่า
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้น เดิมทีเนี่ยวัดนี้ก็อย่างตามที่เข้าใจกันคือเขาจะเรียกกันว่าวัดแสนถูกไหม
อืม
ก็จะเป็นวัดที่โบราณมากแล้วก็มีพระพุทธรูปแสนองค์
อ่า
อ่าคราวนี้พอถูกกาลเวลาทำลายไปเรื่อยๆแล้วก็สองเจ้าพระยาของเราไปสร้างทับก็กลายเป็นวัดศรีสะเกษ
อืม
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นวัดไทยที่ไปครอบวัดวัดของเราเขาอีกทีหนึ่งอืม
อาจารย์ผมขออนุญาตเสริมนิดได้ไหมครับพออาจารย์พูดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผมนึกได้ละ
ครับ ครับ
เออน่าจะชื่อวัดแสนจนกระทั่งถึงสมัยเจ้าอนุวงศ์มั้งฮะเพราะว่าวัดศรีสะเกษเนี่ย
ถูกครับ
ที่เป็นชื่อว่าวัดศรีสะเกษเพราะเป็นวัดทิศเบื้องหัวนอนของเจ้าอนุวงศ์
ครับ ของเจ้าอนุวงศ์
อ่าเพราะว่าติดกันก็จะเป็นวัดพระ
อืม
ใช่
แก้ว
ใช่
อ่า
นะหอพระแก้วเก่าซึ่งตั้งแต่สมัยพระเจ้าเชษฐาเนี่ยท่านจะต้องมีหอพระแก้วอยู่ด้านข้างแล้ววัดเนี้ยเป็นวัดเบื้องหัวนอนที่เขาเรียกกันวัดศรีสะเกษนะครับ
ใช่ ที่ตอน
อ๋อเพราะว่าสีสีสะเกษสีสะเกษก็แปลว่า
ศีรษะ ครับครับ
คือ
ศีรษะเออ
ครับ
ตอนที่ตอนที่มาบูรณะเนี่ยเจ้าอนุวงศ์ท่านบูรณะให้ให้ให้พระพุทธรูปเนี่ยหันไปที่ ที่ที่หอของท่าน
อืม
ที่ที่จะใช้คำว่าวังหรือตำหนักนะ
อ่าฮะฮะ
อ่า
ใช่เพื่อหอคำใช่
หอคำ อ่า
อ่า
มันเป็นการปรับเพื่อให้หันไปหาท่านตลอดเวลาให้ให้มีแสงสว่างตลอดเวลาก็เลยเรียกตรงนี้ว่าเป็นศรีสะเกษตลอดเวลาเอ่อเป็นศรีสะเกษสืบมาเรื่อยๆ
อ่าเบื้องซิ อ่า ครับ
นะครับพี่ตุ๋ยไม่ไม่แปลกถ้าพี่ตุ๋ยจะไปแล้วรู้สึก
คราวนี้
หลายๆคนคนใกล้ตัวผมไปแล้วก็รู้สึกเหมือนกัน
อาจารย์ครับนิดหนึ่งก่อนนะฮะมหาราชองค์ที่สามนะเจ้าอนุวงศ์
ครับครับ
มหาราชองค์ที่สองเห็นไหมพระชัยเชษฐา
พระชัยเชษฐา
ผู้มาสถาปนาวงเวียงจันทร์
ครับ
ท่านเป็นมหาราชองค์ที่สองท่านเกรียงไกรมากบุเรงนองชนะรบแค่เก้าทิศไม่สามารถสมบูรณ์แบบทิศที่สิบได้แล้วมันมีเรื่องเล่าอีกตอนบุเรงนองยกมาถึงเวียงจันทร์เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ต้องมายอมท่านน่ะแล้วมาถึงกับช่วยสร้างพระหล่อพระพระเจ้าองค์ตื้อเนี่ยบุ
ใช่
อ่า
เรงนองก็มีส่วนช่วยแต่